สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวก๊อก 360 องศาหมุนได้ 360 นะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากดูนะคะ น้ำมันเพิ่มแรงดันด้วย นี่ ดูค่ะ ดูขยะ นี่ไม่ได้อยู่บ้านนี้นานแล้วก็มาทำความสะอาด โห น้ำแบบ นี่ แรงเห็นปะคะ น้ำมันแรงด้วย ปรับหัวได้ นี่ จะใช้หัวแบบไหนก็ได้ นี่ น้ำแล้วมันก็ฉีดไกลด้วยนะคะดู นี่ ฉีดได้ไปถึงโต๊ะนั้นเลย ดู นี่ เห็นนะ นี่โอ้โห แรงมากจะรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะ <laughs> ไปไม่ถึง ไกลเกินได้แค่นี้ค่ะ โอ้โห ก็ไกลอยู่นะ อ่ะ กลับมาตรงอ่างล้างจานเราก่อน นี่นะคะ นี่ นี่ สะอาด ใช้งานง่าย ปกตินี่ ถ้าไม่มีอันนี้นะ เราก็จะใช้ขันรองน้ำ แล้วก็ราดเอา แต่พอมีก๊อกนี้แล้ว นี่ ดู สะดวกสบายมาก นี่ น้ำก็แรง น้ำแรงมาก แรงไปแป๊บหนึ่งขอเบาๆ หรือว่าจะปรับอันนี้ให้มันเบาๆ นี่ หลบ นี่ไปถึงนู้นก็ได้ดู โอ้โห น้ำแรงมาก ดูหันมาดูก๊อกหันมาดูก๊อก แรงขนาดนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ รีบซื้อกันไปใช้ได้เลยนะคะ รุ่นใหม่เราจะมีแถมหัวแปรงให้ดู หัวแปรงด้วยแต่นี้ก็คือ รุ่นใหม่เราจะแถมหัวแปรงให้ต่อได้กับทุกก๊อก แต่ว่าอันนี้คือรุ่นเก่ามันก็ต่อได้ค่ะ รุ่นเก่าแต่บางก๊อกมันก็จะต่อไม่ได้เดี๋ยวเรา แถมไม่ให้ค่ะ